สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันเช้านี้บรรยากาศยามมื้อเช้า อากาศเย็นสบายสบาย ลมวีวีซะละ เป็นบรรยากาศอยู่ที่อยู่โดมครับพี่น้องครับ พ่อพญานอนอยู่นี่ นอนอยู่โดม พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า ข้างโดมเขามีหยังนี่ เอา ไปพออีพอแหลมนั่น ได้หยังเราพ่อ
บ่มีหยังแม่
ติ ไปขุดปูได้บ่หั่น
บ่ได้ บ่ถึง
<laughs> มันฮู้เลิกหลาย
เออ
ปูนาน้ำฝนมันสิฮู้เลิกตัว ฮู้แขนกลัวๆ พุ้นนี่
มีตัวหนึ่งอยู่ในรอบหั่น เดี๋ยวมาป่นใส่ปลาล่ะ
โอ้ ได้ตัวหนึ่งป่นใส่ปลา
เออ อยู่ในรอบ
ปลาติดบ่หั่น
ปลาก็ปลาแย่นั่นแหละ สวดๆ อยู่นั่น
โอ้
ปลาเข็ง มีแต่ตัวละพอดี
เออ นี่หม่องหาอยู่หากินพี่น้อง
เออ
เมื่อคืนก็ห่างหนู พยายามได้ตัวน้อยๆ ก็เลยปล่อยเหลือตัวมัน
นี่
<laughs> บ่แม่นหนูซิ่งลูกหนูผู้ครับพี่น้องครับ มันแต่ว่าตัวน้อย <laughs> เมื่อเช้าได้ตัวหนึ่งส่ำแขนเนี่ย กำลังสิให้อาจารย์บุตรขั่ว ขั่วหนู
ปลาอยู่ในนี่ล่ะ ปลาอยู่ในถังนี่ล่ะ
ตื่นแต่เช้าหลาย วันนี้ผู้ใดมาอยู่พี่น้อง ป๊าด รถผู้ใดมาขับฝีมือแท้ รูปเขา <laughs> วันขาคือบ่เนอะ โอ้ นี่เพิ่นว่ารถขับรถฝีมือ <laughs> นี่อาจารย์ดนตรีก็นอนเทิงรถบัสครับพี่น้องครับ นอนเทิงรถบัส ผู้กลับบ้านก็กลับ แลงนี่ได้ยินบอสว่าสิถมดินมาเลยครับพี่น้อง นี่ ที่หม่องเฮ็ดนาหม่องนี้ก็เป็นของบอสโจคือกัน ซื้อคู่กันนะครับ จะสิถมกันมาหมดเลย ให้ถมดินขึ้นมา หม่องปลูกข้าวที่นี่แหละ แล้วสิถมดินขึ้นมาจนฮอดถนนเลย ก็สิสร้างโดมอีกแล้วมั้ง ซ่อมเบิ่ง สร้างอาณาจักรลำเพลิน สาวน้อยลำเพลินครับพี่น้องครับ บรรยากาศเย็นสบาย ทุ่งกว้าง ปลอดโปร่งดีครับพี่น้อง พ่อพญามาอยู่นี่ตั้งแต่วันที่ 28 ครับพี่น้อง เข้าแมวล่า 2 มื้อแล้ว แล้วก็ขอบคุณ FC ทางแมวล่าเด้อนะครับ ที่ให้กำลังใจมานะครับ พอได้อยู่พอมีกำลังใจนำหมู่ ขอบคุณหลายให้มา 1,000 บาทก็ได้คืนเป็นพันล้านหมื่นล้านนะพี่น้องเด้อนะครับ โดม นี่ครับ ยังบ่ทันมีไผครับพี่น้อง เพราะตื่นแต่เช้า เขาเจ้าบ่ทันได้ตื่นเลย บ่ทันมีผู้ใดมา ตื่นแต่เช้ากับพ่อแหลมมื้อนี้ ตื่นไปยามบ่วง พ่อแหลมก็ตื่นไปก้นปูเสร็จแล้ว <coughs> อาจารย์บุตรได้พักไป อ๋อ มื้อนี้มากินอ่อมหนูนำกันครับพี่น้อง ได้หนูตัวบักใหญ่ตัวหนึ่ง ขั่วหนู เป็นหอพักบ้านพัก โอ้ กระทงผู้ใดมาลอยแฮง ลอยเร็วจัง ยังบ่ทันได้ขึ้นจากน้ำอยู่พี่น้อง กระทงยังลอยไหลจนๆ อยู่ ปวดๆ กระทงปุ๊กลุกครับพี่น้องครับ <laughs> เฮ็ดเวอร์วังอลังการขนาดเลย พู้น ยังอยู่ในน้ำอยู่ <coughs> นี่คือด้านหลัง ด้านหลังโดมครับพี่น้องครับ นั่นก็โรงครัว มื้อนี้นัดกันบ่ายโมงครับพี่น้องครับ บ่ว่าจะเป็นหมอลำแดนเซอร์มาซ้อมกัน ซ้อมเสียวันที่ 1ที่ 2เอา FC ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ฟ้าวซื้อเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บัตรเท่าใดก็คือพอ
บัตร มันเหมาก็279 บาท
โอ้หันเหมา279 บาทครับพี่น้องครับถ้าบ่เหมาเด้
เหมาก็149 บาท
ถ้าบ่เหมา149 บาทครับพี่น้อง
2 149
สองมือ149 บาท
เออ2 มื้อ149
โอ้ คุ้มขนาดพี่น้องครับ
เกิดคุกพี่น้อง
คุ้มเกินคุ้ม สองมือ149 บาท
มีแต่นักศิลปินบักใหญ่ได้มา
เนาะ ศิลปินรับเชิญก็สิมี พ่อวีรพงษ์วงศ์ศิลป์ครับพี่น้องครับ เบียร์พร้อมพงษ์แล้วก็บอยศิริชัย
ไม่ใช่ใจตะวัน
ไหมไทยเจตะวันพูดมีแต่นักร้องใหญ่ๆมา
ขอตา
น้องใหม่ก็มานะครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวสิลืม
มาอีกรอบหนึ่ง ว่ามันคุ้มคักเติบอยู่ครับพี่น้องครับพร้อมกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง คุ้มเกินคุ้มเลย สองมื้อนี่149 บาทถ้าเหมาก็279บ่
270
มีมื้อใดแน่แถวเหมานี่
มี 10 11
10 11
อันนั้นก็มี สิได้พ้อครับ จอห์นนี่มือปราบพุ่นน่ะมาจากอุบล
10กับ11ไหนนะ
10 กับ 11จอห์นนี่มือปราบ
ตอนนี้
แล้วก็
สาธิตตายต่ำ
อาทิตย์ตายตำเบ
ไอ้เสียงเพลวบ่ มาวันที่10กับ11
ในชุดของเพิ่นน่ะมาครบชุดเลยเด้
มาครบสุดเล่นบ่
แล้วก็ นักร้องไอ้แมน
แม่นมันนี่วัน
มณีวัน
มา10กับ11บ่
มามื้อนั้นล่ะมานำกันนั่นล่ะครับในชุดของ
โอ้ จอนนี้มือปราบนะ
จอห์นนี่มือปราบนั่นล่ะ วันที่ 10 11ก็เป็น
โอ้
ทีมสาวน้อยที่เขา เต็มวง
วันที่12ทีมสาวน้อยเต็มวง นั่นนะครับพี่น้องครับคุ้มขนาดเลยนะครับแค่279 บาทนะครับ เหมา279 บาท
ซื้อไปแล้วก็อยากเพิ่มอีกก็เพิ่ม
เพิ่มก็ได้นะ
แค่130 บาท
เพิ่ม130 บาท โอ้
สิได้เบิ่ง4 งาน
เบิ่งสี่งานรวดเลย แฟนคลับ FC ผู้ใดยังบ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วก็ฟ้าวซื้อเข้ามาครับพี่น้องครับ ใกล้แล้ววันที่ 1 สิฮอดมื้ออื่นนี่ครับพี่น้องครับ ถ้าซื้อ 2 มื้อ 1 กับ 2 นี่ก็ 149 บาท ถ้าเหมาก็ 279 บาท ฮอดวันที่ 11 12 ครับพี่น้องครับ รับรองว่าม่วน ดับเบิลม่วน พี่น้องสิได้ตื่นตาตื่นใจครับด้านหน้าเวทีกับโชว์ใหม่ๆ บ่มีโชว์เก่าจักเทื่อเด้พี่น้อง มีแต่โชว์ใหม่ๆ เด้ เฮ็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน เป็นการเข้ามาเบิ่งคลายเครียดคลายหยังไปเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มื้อคืนนี่ก็เข้ามาล่าหม่องนี้ครับพี่น้องครับ เข้ามาสองคืนแล้วอยู่ไฮ่นานี่ ให้มันได้บรรยากาศ พุ้นน่ะมีกองเฟียงมานั่ง บรรยากาศอยู่กลางทุ่งนา มื้อแลงนี้แมวล่าใส่ชุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ใส่ชุดเพชร หมอลำใส่ชุดเพชรทุกคนเลยนะครับ เขาแมวล่า อ่ะ ครับพี่น้องเตรียมตัวเบิ่งเช่นกันคือกันนะครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขุสุขคน ร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ใส่วันที่ 1 นี่ถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับ สวัสดีครับ